เรียนนายอนันต์ดนตรีรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผู้บริหาร ผู้เข้าร่วมงานณห้อง prachabodi ชั้น สิบเก้า กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และผู้เข้าร่วมผ่านระบบประชุมทางไกล ดิฉัน นางสาวชนาภาสุภชาติ กรมกิจการเด็กและเยาวชน ผู้แทนกลุ่มปวสิบ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ พิธีการปิดการอบรมหลักสูตรนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด จัดขึ้นในวันศุกร์ที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้อง prachabodi ชั้น สิบเก้า กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และรูปแบบออนไลน์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยพิธีปิดในวันนี้ได้รับเกียรติจากนายอนันต์ดนตรี รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในพิธี ขอแจ้งกำหนดการพิธีการอบรมหลักสูตรพมรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ให้ทุกท่านให้ทุกท่านทราบร่วมกันเป็นเบื้องต้นดังนี้ค่ะ ในลำดับแรกค่ะจะเป็นการกล่าวรายงานค่ะ โดยผู้อำนวยการสถาบัน prachabodi หลังจากนั้นค่ะจะเป็นการนำเสนอการสรุปองค์ความรู้และข้อเสนอแนะต่อหลักสูตร และในลำดับถัดไปจะเป็นพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ผ่านการฝึกอบรม หลักสูตรนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด และเป็นการกล่าวให้โอวาทและปิดการฝึกอบรม และปิดท้ายด้วยการถ่ายภาพร่วมกันณหน้าห้องประชุมค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญ นางเกศสุดามงคลนาวิน ผู้อำนวยการสถาบัน prachabodi กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ เรียนท่านรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ดิฉันในนามของสถาบัน prachabodi และผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีปิดการฝึกอบรมหลักสูตรนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพมรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ในวันนี้ สถาบัน prachabodi ได้กำหนดจัดหลักสูตรเพื่อพัฒนาข้าราชการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในทุกลำดับชั้น ตามแนวทางการพัฒนาบุคลากรภาครัฐของสำนักงานกพโดยมีหลักสูตรเรียงลำดับตามลำดับขั้นดังนี้ หลักสูตรการเป็นข้าราชการที่ดี หลักสูตรนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม หลักสูตรนักบริหารการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือนพมหลักสูตรผู้นำยุคใหม่และหลักสูตรนักบริหารระดับสูงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือนบสพม สำหรับการฝึกอบรมหลักสูตรนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรสามารถปฏิบัติงานตามขีดสมรรถนะ มีศักยภาพในการปฏิบัติงาน มีความเชี่ยวชาญ มีบุคลิกภาพที่ดี มองเห็นมุมมองใหม่ในการทำงานด้านสังคม มีความยืดหยุ่น บูรณาการ การทำงานร่วมกัน และสามารถทำงานทดแทนกันได้ ผู้เข้ารับการฝึกอบรมประกอบด้วยข้าราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน ประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการที่บรรจุมาแล้วไม่น้อยกว่า สอง ปี ประเภททั่วไประดับชำนาญงาน และประเภทวิชาการระดับชำนาญการ ที่ดำรงตำแหน่งดังกล่าวมาแล้วไม่เกิน สี่ ปี บุคลากรการเคหะแห่งชาติ และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน แบ่งเป็นสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงจำนวน หกสิบ คน กรมกิจการเด็กและเยาวชนจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน กรมกิจการผู้สูงอายุจำนวน สอง คน กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวจำนวน สิบเก้า คน กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจำนวน สิบ คน การเคหะแห่งชาติจำนวน สอง คน และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนจำนวน หนึ่ง คน การฝึกอบรมหลักสูตรนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ดำเนินการระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึงวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรูปแบบออนไลน์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ได้เรียนรู้ด้วยตนเองผ่านระบบ e-learning รวมระยะเวลาในการอบรม สิบสอง วันทำการ ห้าสิบสาม ชั่วโมง แบ่งเป็นเนื้อหาหลักสูตรตามการพัฒนาสมรรถนะในภาคข้าราชการพลเรือนและทักษะด้านดิจิทัลรวม หก หมวดวิชา ประกอบด้วย หนึ่ง หมวดวิชาการมุ่งผลสัมฤทธิ์จำนวน แปด ชั่วโมง สอง หมวดวิชาบริการที่ดีจำนวน เก้า ชั่วโมง สาม หมวดวิชาการสั่งสม ความเชี่ยวชาญในงานอาชีพจำนวน สิบสอง ชั่วโมง สี่ หมวดวิชาการยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมและจริยธรรมจำนวน หก ชั่วโมง ห้า หมวดวิชาการทำงานเป็นทีมจำนวน สิบสอง ชั่วโมง และ หก หมวดวิชาทักษะด้านดิจิทัลจำนวน หก ชั่วโมง การฝึกอบรมในครั้งนี้นะคะ บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ได้ตั้งไว้เป็นในระดับดี ผู้เข้ารับการฝึกอบรมให้ความสนใจศึกษาในหัวข้อวิชาต่างๆ และเข้ารับการฝึกอบรมตลอดหลักสูตร โดยผู้เข้ารับการฝึกอบรมสามารถผ่านเกณฑ์ที่กำหนด และสมควรที่จะได้รับประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาผู้สำเร็จการศึกษาทุกคน ในโอกาสนี้ค่ะ ดิฉันขอเชิญผู้แทนของผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ได้นำเสนอผลการฝึกอบรม และกล่าวแสดงความคิดเห็น พร้อมทั้งข้อเสนอแนะ ต่อการจัดฝึกอบรมหลักสูตรในภาพรวมต่อประธานในพิธีขอเชิญค่ะ จะเป็นผ่านระบบ ซูมค่ะ เป็นประธานรุ่น
ค่ะก่อนที่ท่านประธานนะคะจะได้กล่าวทักทายทุกท่านนะคะจะขอเชิญทุกท่านนะคะรับชมค่ะวิดีทัศน์นะคะการนำเสนอนะคะผลนะคะการฝึกอบรมในระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะรับชมร่วมกันค่ะ
เพียงแต่ว่า
เรียนท่านรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านผู้บริหาร ท่านผู้อำนวยการสถาบันพระประชาบดี แขกผู้มีเกียรติ และเพื่อนผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านครับ กับผมนายนาวินเรืองมนตรี นักพัฒนาสังคมปฏิบัติการ จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมุกดาหาร ประธานคณะกรรมการผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด จะขอนำทุกท่านนะครับ รับฟังข้อเสนอแนะในส่วนของการจัดกิจกรรมนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งในส่วนของประเด็นการนำเสนอนั้น เนื่องจากว่าในการอบรมในครั้งนี้ครับเป็นการอบรมออนไลน์ ข้อที่นำเสนอจึงเป็นจึงเป็นเพียงเฉพาะในเรื่องของเรื่องของห้วงเวลากับเรื่องของวิชาที่จะต้องมีการฝึกอบรมส่วนในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของสถานที่เรื่องของบุคลากรจะไม่ได้นำเสนอในส่วนของข้อเสนอแนะครับ สำหรับในส่วนของการสำรวจความคิดเห็นนั้นได้สอบถามความคิดเห็นจากเพื่อนๆผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านออกมาเป็นข้อคิดเห็นซึ่งจะได้นำเสนอทุกท่านดังนี้ครับ ประเด็นในส่วนของห้วงเวลาและรูปแบบการฝึกอบรม ห้วงเวลาของการฝึกอบรม จำนวนวันที่ใช้ในการฝึกอบรมจำนวนสิบสองวัน ร้อยละเจ็ดสิบห้าเห็นว่ามีความเหมาะสมครับร้อยละยี่สิบห้าเห็นควรมีการปรับเปลี่ยน หากต้องมีการปรับเปลี่ยนจำนวนวันควรจำนวนจำนวนวันกี่ครั้ง สิบเอ็ดถึงสิบห้าวันร้อยละสี่สิบ หกถึงสิบวันร้อยละสามสิบ หนึ่งถึงห้าวันร้อยละสามสิบ ประเด็นต่อมาครับช่วงเวลาของการฝึกอบรม ปลายเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนก็คือการฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับร้อยละสี่สิบหกเห็นว่ามีความเหมาะสม ร้อยละห้าสิบสี่เห็นควรมีการปรับเปลี่ยน หากปรับเปลี่ยนเป็นช่วงเวลาใด ร้อยละสี่สิบสามครับไตรมาสหนึ่งช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนร้อยละสามสิบสามช่วงไตรมาสสองเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ร้อยละยี่สิบสี่ไตรมาสสามครับช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม สำหรับรูปแบบของการฝึกอบรมครับ ร้อยละสี่สิบสามอบรมที่สถาบันพระประชาบดี ร้อยละสามสิบเอ็ดอบรมออนไลน์ onsite อย่างละครึ่งครับ ร้อยละสิบห้าอบรมออนไลน์ onsite ในสัดส่วนเจ็ดสิบต่อสามสิบ และร้อยละสิบเอ็ด อบรมออนไลน์ตลอดหลักสูตร หน้าต่อไปครับ ในส่วนของประเด็นรายวิชาที่ควรเพิ่มเติมในหลักสูตรนะครับร้อยละยี่สิบเจ็ดเรื่องระเบียบกฎหมายของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ระเบียบที่ใช้ในการปฏิบัติราชการร้อยละยี่สิบเอ็ดการใช้เทคโนโลยีเพื่อการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ร้อยละสิบเก้าการบริหารจัดการองค์กรการบริหารงบประมาณการบริหารบุคลากร ร้อยละสิบแปดความรู้ด้านทักษะพิเศษได้แก่การสื่อสารการเข้าสังคมการทำงานเป็นทีมการเป็นผู้ให้คำแนะนำร้อยละสิบเอ็ดการจัดการความเครียดการดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของผู้ปฏิบัติงานและร้อยละร้อยละสี่เป็นในเรื่องของหัวข้ออื่นๆครับ ในส่วนของรายวิชาที่ควรมีการเพิ่มเวลาในการฝึกอบรมครับร้อยละสามสิบห้าการพูดในที่สาธารณะการนำเสนอและการให้คำปรึกษา ร้อยละสามสิบงานด้านพัสดุ การเข้าระบบจัดซื้อจัดจ้างทุกประเภท ร้อยละสิบห้าทักษะการเขียนหนังสือราชการการร่างคำสั่งประกาศที่เกี่ยวข้องกับงานสำนักงาน ร้อยละสิบครับการเพิ่มกิจกรรมสันทนาการกิจกรรม ice breaking และการสร้างเครือข่ายการทำงานที่มากขึ้นและสุดท้ายร้อยละสิบความปลอดภัยในการใช้อินเทอร์เน็ตยุคดิจิทัล สำหรับข้อเสนออื่นๆที่ได้มีการสอบถามความคิดเห็นนะครับ หนึ่ง การอบรมแบบ onsite จะทำให้เกิดประสิทธิภาพและผลคุ้มค่าในการฝึกอบรมมีสมาธิและมีเวลาในการสร้างเครือข่ายระหว่างเจ้าหน้าที่ส่วนกลางส่วนภูมิภาคและระหว่างกรม สอง ครับการมีควรมีการผสมผสานการอบรมทั้งแบบออนไลน์ onsite ช่วงเวลาในการจัดอบรมไม่ควรจัดในช่วงไตรมาสไตรมาสที่สองหรือสี่ซึ่งเป็นช่วงที่มีการส่งตัวชี้วัดในการปฏิบัติราชการครับ ข้อสาม ควรมีการปรับเวลาพักเที่ยงหรือการกลับเข้ารับการอบรมรวมทั้งการปรับลดในเรื่องของการเช็คชื่อหรือการรายงานตัวทั้งสี่รอบเวลา ข้อสี่ครับ การเปลี่ยนระยะการเปลี่ยนระบบออนไลน์เป็นการเก็บรายวิชาผ่านหลักสูตรออนไลน์เช่นการดำเนินการผ่านระบบ e-learning ของกพหรือของ พี ดี จี เอ เป็นต้นครับ ข้อห้าครับเนื้อหาการอบรมควรเป็นไปในทิศทางเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาศักยภาพการเสริมสร้างความรู้เน้นทัศนคติมุมมองหรือการบริหารจัดการหน่วยงาน ข้อหกครับการรวบรวมผลการทดสอบรายวิชามาเป็นข้อมูลในการประเมินความรู้การประเมิน ระบบการฝึกสอนรวมทั้งใช้เป็นฐานข้อมูลในการกำหนด หรือการมอบหมายหน้าที่ในสำนักงานนะครับเช่นหน้าที่ของหัวหน้าฝ่ายหรือหัวหน้างาน ข้อเจ็ดครับเพิ่มรายวิชาในส่วนของการพัฒนาทักษะด้านการใช้ภาษาอังกฤษเข้ามาในหลักสูตร ข้อแปดการทำเวิร์กช็อปในบางวิชาเช่นการวิเคราะห์ข้อมูล ข้อเก้าการจัดทำบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการอบรมในแต่ละปี เนื่องจากในเนื่องจากบุคลากรที่อบรมในครั้งนี้ครับบางท่านเป็นผู้ที่ได้รับอบรมช้ากว่าที่ควรจะเป็น สำหรับในการอบรมในครั้งนี้ครับ แม้ว่าจะเป็นการอบรมออนไลน์ซึ่งบางท่านอบรมอยู่ณสถานที่พักอาศัยบางท่านอบรมออนไลน์อยู่ในสำนักงานแต่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะครับผมเห็นว่า ในเรื่องที่เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยยังต้องรับภารกิจหรือรับมอบหมายงานเนี่ยเนื่องด้วยมองในแง่ดีก็คือผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านเนี่ยเป็นคนที่เป็นกลไกสำคัญในการปฏิบัติงานในสำนักงานได้รับความไว้วางใจได้รับการมอบหมายให้ปฏิบัติงานพิเศษแต่ว่าทั้งนี้ครับในส่วนของการอบรมก็ยังจำเป็นที่จะต้องมีพื้นที่เฉพาะในส่วนของการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพครับ ในส่วนของการเชื่อมโยงการทำงานคณะกรรมการนะครับได้มีการจัดทำทำเนียบรุ่นและมีทำบัญชีรายบัญชีภารกิจซึ่งแต่ละคนมีภารกิจมีหน้าที่ที่รับได้รับมอบหมายณปัจจุบันตามตำแหน่งหน้าที่ตามวุฒิการศึกษาที่แต่ละคนใช้ในการบรรจุตรงนี้นะครับเราได้จัดทำข้อมูลดังกล่าวเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นการที่ใช้ระบบของเพื่อนช่วยเพื่อนในการให้คำปรึกษาในการให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานในอนาคตครับ กับผมขอขอบคุณท่านผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับที่ได้มอบโอกาสให้พวกเรานะครับได้เข้าอบรมหลักสูตรนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องขอขอบขอบพระคุณนะครับท่าน ขอบขอบพระคุณสถาบันพระประชาบดีนะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการเกศสุดามงคลนาวิน พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่ได้ให้ความดูแลช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับผู้เราผู้เข้ารับการอบรมนะครับอย่างรวดเร็วอย่างชัดเจนอย่างถูกต้อง นะครับ สำหรับในการอบรมในครั้งนี้นะครับผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านจะได้นำความรู้ประสบการณ์นะครับไปพัฒนาในส่วนของภารกิจที่ตัวเองรับผิดชอบพัฒนาในส่วนของภารกิจเนื้องานที่หน่วยงานได้รับมอบหมายและจะนำไปดำเนินการในส่วนของนโยบายของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ต่อไปครับขอบพระคุณครับ
ขอขอบพระคุณพี่นาวินเรืองมนตรีนะคะ ท่านประธานรุ่นนะคะ พมยี่สิบเอ็ดนะคะ ที่ได้รวบรวมนะคะ ข้อเสนอแนะนะคะ แล้วก็ผลการดำเนินงานเพื่อนำเรียน แล้วก็นำเสนอต่อท่านผู้บริหารนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้แทนนะคะของกลุ่มเรานะคะ ที่ได้เป็นหลักเป็นชัยให้กับน้องๆนะคะ ในการที่อบรมนะคะ ตลอดระยะเวลา สิบสอง วันค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรมหลักสูตรนักพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ขอเรียนเชิญท่านอนันต์ดนตรีรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บนเวที เพื่อมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรม สำนักงานปลัดกระทรวงพม นางกมลชนกใจแท้ นายกิตตภพยังส้มปล่อย นายกฤษดาเชื่อมชิด นายจินวัฒน์ชัยวนิชยา นางสาวจุฑามาศผลิตสกุล นางสาวพรทิพย์สว่างวารีสกุล นางสาวพิมทพัฒน์จริยานพิวาท นางสาวรัชนันท์ ลือวรสิริกุล นางสาวสุวีนาทัพเทพ
กรมกิจการเด็กและเยาวชน นางสาวจินตนา เอกอมร นางสาวจิรปิยา คงกุล นางสาวจุลีกร ศรีมี นางสาวชนาภา สุภชาติ นางสาวธิดารัตน์ สมใจ นางสาวเบญจมาภรณ์ ผัดนวล นายภานุพล ทองดี นางสาวสุลักษณา สุวคน นางสาวสุวิมาน สุคันธมาน กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว นางสาวธราภรณ์ คงศรี นางสาวประพิมพร จันทโข นายปริศ ตีมารา กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ นางสาวแพรวนภา บุญแจ้ง นายสุภสิทธิ์ คำชาตา นายอิงนวัฒน์ นิธิวัฒน์กุลโชติ และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน นางกิติยา ยมฤทธิ์
ค่ะก็ครบถ้วนนะคะของผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมนะคะในส่วนของห้องประชุมณแห่งนี้นะคะส่วนทางบ้านนะคะก็เดี๋ยวจะเป็นการจัดนะคะมอบกันไปอีกครั้งหนึ่งค่ะค่ะในระดับต่อไปค่ะขอเชิญท่านประธานในพิธีค่ะได้กล่าวให้โอวาทและปิดการอบรมขอเรียนเชิญค่ะ
สองหน้า ที่จะอ่านไหว เอาสั้นๆพอ เรียนท่านผู้บริหาร กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ การเคหะแห่งชาติและสถาบันองค์กรชุมชน ผู้อำนวยการสถาบัน พระประชาบดีและผู้สำเร็จ การศึกษาหลักสูตรการ นักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกท่าน ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นประธานพิธีปิด การฝึกอบรม หลักสูตรนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพมรุ่น ยี่สิบเอ็ด ในวันนี้ การพัฒนาบุคลากร เป็นสิ่งสำคัญที่สุด หนึ่งของหน่วยงาน ในหน่วยงานนั้นๆเนี่ยในการต้อง มีนโยบายในการพัฒนาบุคลากรเพราะว่า ในเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรทุกองค์กร ในการพัฒนาบุคลากร ที่จะเป็นส่วนสำคัญในการทำงานในการเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ ระหว่างบุคคลภาครัฐกับนโยบายประเทศมุ่งการปรับเปลี่ยน โครงสร้างเศรษฐกิจไปสู่การขับเคลื่อนนวัตกรรมโดยมีภารกิจสำคัญที่ต้องร่วมกันขับเคลื่อน ในสู่ในระดับประเทศ เพราะเนี่ยการที่จะ รับมือได้ในการต้องให้บุคลากรทุกคน มีความรู้ความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้แล้วก็นำไปสู่การพัฒนา และการเปลี่ยนแปลงได้ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีภารกิจหลัก ในการจัดสวัสดิการสังคมให้กลุ่มเป้าหมายทุกกลุ่มเป้าหมาย มีตั้งแต่ ทุกกรมที่ดำเนินการอยู่ในวันนี้เพราะฉะนั้นด้วยกลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มเป้าหมายต่างๆนั้นเนี่ย การทำงานต้องทำด้วยใจช่วยเหลือดูแลเสมือนคนในครอบครัวของเราซึ่งลักษณะงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นงานต้องทำด้วยความเสียสละอดทนมุ่งมั่น ไม่ใช่แต่เพียงทำตามหน้าที่หรือทำด้วยใจ ทำ ถ้าทำด้วยใจเอาใจใส่งานผลสำลิดที่ได้จะทำให้ เราภูมิใจที่สำคัญเราต้องใช้กรอบความคิดหรือ mindset ที่ดี ทักษะและศักยภาพ ที่หลากหลายเช่นข้อกฎหมายและหลักสิทธิมนุษยชน การพัฒนาบุคลากรของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในครั้งนี้ เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติงาน ให้มีความเชี่ยวชาญ บุคลิกที่ดี รู้จักใช้เทคโนโลยี ภาวะผู้นำ การรับรองสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงมีมุมมองใหม่ในการทำงานด้านสังคม สามารถให้ความช่วยเหลือผู้ประสบทางสังผู้ประสบปัญหาทางสังคม โดยฉับพลันทันท่วงทีเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ประชาชนเข้าถึงโอกาส และการคุ้มครองทางสังคม ให้มีความมั่นคงในชีวิต จากแนวทางดังกล่าว การอบรมหลักสูตร นักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รุ่น ยี่สิบเอ็ด เป็นการลับมีดให้คมสำหรับการทำงานด้านสังคม ที่มีความยืดหยุ่น และเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นพลวัต ซึ่งการทำงานกับคนในมิติต่างๆ ตามภารกิจของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ข้าราชการจะมีเพียงแต่องค์ความรู้ด้านวิชาการในสาขาที่จบมาเพียงอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีองค์ความรู้ที่หลากหลาย ในเรื่องเศรษฐกิจสังคม วัฒนธรรมประกอบกัน และต้องมีทักษะความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ารวมกันรวมถึงการปรับมุมมองใหม่ เพื่อให้เกิดความสอดคล้องกับแนวทางนโยบายของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในด้านการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมโดยฉับพลันทันท่วงที ท้ายนี้ผมขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตร นักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รุ่น ยี่สิบเอ็ด ทุกท่าน และขอขอบคุณสถาบันพระประชาบดีวิทยากร ตลอดจนทุกท่านที่มีส่วนร่วมสนับสนุนให้การฝึกอบรม ในครั้งนี้ดำเนินการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และขอให้ผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่าน มีความสุข ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ในหน้าที่การงาน มีสุขภาพ ร่างกายที่แข็งแรงเป็นกำลังเป็นกำลังสำคัญ ร่วมกันพัฒนางานของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ให้ดียิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติต่อไป วันนี้ได้เวลาสมควรผมขอปิดการอบรมหลักสูตร นักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธี นายอนันต์ดนตรีรองปลัดกระทรวงพม.เป็นอย่างสูงค่ะท่าน